คลอโรฟิลร้อยเปอร์เซ็นต์จากต้นอัลฟัลฟาของบริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคล เป็นสินค้านำเข้าจากอเมริกา และเป็นอาหารเสริมที่ดารา นักเรียน นักศึกษา คนรุ่นใหม่ให้ความนิยมดื่ม ดื่มแล้วสุขภาพดี ประโยชน์ของคลอโรฟิลมีมากมาย สดชื่น หายเหนื่อยจากการอ่อนเพลีย ล้างสารพิษในเส้นเลือด และขจัดของเสียที่สะสมในร่างกาย ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดี สุขภาพแข็งแรง ฟื้นฟูการทำงานของตับ ลดรอยดำคล้ำใต้ดวงตา ทำให้ใบหน้าสดใส ระบบขับถ่ายดีขึ้น ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และยังป้องกันการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง อีกมากมายสำหรับประโยชน์ของคลอโรฟิลร้อยเปอร์เซ็นต์จากต้นอัลฟัลฟาของบริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคล เพื่อสุขภาพวันนี้สนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม หก เก้า สาม สาม หก